สวัสดีครับผม มื้อนี้สิมารีวิวแบบบ้านๆครับ รีวิวรอบก่อนสั่งโทรศัพท์ไป Poco ซี หกห้า เนาะ สรุปว่าถืกของหิ้วครับ ของจีนหิ้ว แล้วก็เป็นหิ้วผิดกฎหมายเนาะ ไม่ผ่าน กสทช ครับ บัดทีนี้ก็เลยสั่งใหม่ครับ บ่ได้ตีคืนพร้อมเดะ เอาไว้นี่ล่ะ เอาไว้ให้ลูกให้หลานซะ สั่งใหม่ ตัวนี้เป็น Xiaomi Mi Redmi เอ สอง ครับ ตัวนี้เป็นร้านอย่างดีครับ ตัวนี้เป็นร้านของ Xiaomi Thailand นะครับ เป็นร้าน Thailand เดี๋ยวผมขึ้น เดี๋ยวผมขึ้นไอ้รูปหน้าร้านให้เบิ่งครับ สิเป็นร้านเขาเอิ้นว่าร้านเป็นทางการนะครับ ร้านเป็นทางการในในแอป Lazada พี่น้องเบิ่งดีๆเด้อครับ ร้านในทางการ มันจะขึ้นตัวแดงๆคำว่า มอครับ เนี่ย เดี๋ยวผมให้เบิ่งในรูปครับ มันจะขึ้นแบบนี้ อันนี้คือร้านเป็นทางการนะครับ ที่ผมขึ้นรูปให้เบิ่งนี่ การขนส่งเนาะ อันนี้คือของปลอมนี่บ่ติดไว้พอเม็ดเลยว่า อันระวังแตกระวังหยังบ่มีเลยนี่บ่มีป้ายเตือนอิหยังไว้เลย มาแบบนี้แหละโดดๆห่อก็ห่อบางๆ อ่ะ เนี่ยตัวนี้ แต่ว่านี่ครับ อันนี้จากร้านที่มันแบบเป็นทางการเนาะ เนี่ย ติดมาอย่างดีเลย ป้าย เนี่ย ติดมาอย่างดี เนี่ย มีอิหยังมีเขียนไว้ว่า หากติดกล่องฉีกขาด กรุณาอย่าเซ็นรับว่าซั่น มันเขียนไว้แดงๆนี่ มันติดมาคือ ถ้าแม่นอันแดงๆนี่ขาดเนาะ ห้ามเซ็นรับเป็นเด็ดขาด ตีกลับเลยว่าซั่น โอเค แต่ว่ากล่องมันมานี่ ผมแกะเลยเด้อครับ ผมแกะเบิ่งแล้ว แต่ว่าก็เป็น มันก็ยับอยู่นิดนึงนี่ ยับอยู่นิดนึง อ่า ผมแกะเช็คเบิ่งแล้วล่ะ แต่ว่าผมสิมาให้พี่น้องเบิ่งอีกทีที่หนึ่งเนาะ ว่าร้านของของเจ๊ของจริงอะนะ ของแท้นะ มันเป็นแบบใด เนี่ย มันสิห่อมาคือกันเลยเด้อครับ เนี่ย ทางในก็สิมีบุ้มแหน่นิดนึง คล้ายๆกัน อันนี้รีวิวแบบบ้านๆนะครับบ่ได้เอาแนวตั้งกล้องมา เนี่ยมันจะห่อมาคือกันนี่ นี่ ตอบแตบคือกัน แต่ว่าสิห่อมาหนากว่าไอ้ของปลอม เนี่ย เนี่ยครับ ผมเว้าผิดเนาะ อันนี้มันเป็น Redmi เอ สาม เป็นของแบรนด์ Xiaomi ครับตัวนี้ เนี่ย ไอตัวนี้ ไอตัวนี้เนี่ยผมผมแกะออกมาจากหลังเครื่องนะครับ มันจะติดอยู่ด้านหลังเครื่อง มันจะเป็นพวก serial number มัน นี่ครับ เห็นบ่ครับ ข้างกล่องก็จะเป็น serial number คือกันนะครับ มี serial number ข้างกล่องแล้วก็ serial number ในเครื่อง ตัวนี้คือในเครื่อง ผมแกะออกมาซื่อ เอ่อ เนี่ย แล้วก็สิบอกว่า สามแรมก็คือแรมสามแล้วก็ ROM หกสิบสี่ครับ เนี่ย วันเดือนปีที่ผลิตชัดเจนครับ มีมีบาร์โค้ดเนี่ยนะว่าง่ายไปที่นี้มาเบิ่งด้านหลังเด้อพี่น้อง นี่ แบรนด์เนม Redmi นี่ มีโมเดลพร้อม สองสามหนึ่ง สองเก้านี่ครับ โมเดลมัน คาด B อันนี้คือ กสทช ครับผ่าน กสทช มี บาร์โค้ด มีระบุข้างใน มีระบุอันนั้นนี่มาบริษัท นี่ สถานที่ประกอบการมีเบิดครับ เนี่ย คือพี่น้องเช็คตรงนี้ก็ได้ เนี่ยเช็ค ตัวนี้มันสิติดอยู่ด้านหลังเครื่องครับ เช็คตัวนี้ serial number นี่ ว่ามันตรงกันบ่ นี่ ตัวนี้ serial number นี่ห้าสี่หนึ่งหนึ่งนี่ นี่เห็นบ่ห้าสี่หนึ่งหนึ่งทับ ให้เช็ค serial number ตัวนี้นำครับนี่ว่ามันถูกต้องตามกฎหมายบ่ ครับ อันนี้ผมแกะเลยเด้อครับ แกะเรียบร้อยแล้วข้างใน ก็คือ นี่ สวย นี่ครับสติกเกอร์อัน serial number มันจะติดอยู่นี่ครับพี่น้อง นี่มันจะติดอยู่นี่ สติกเกอร์ serial number งานสวยครับนี่ กล่องบ่จับเนาะ สวย อันนี้ผมเอามา setting แล้ว มาตั้งค่าเรียบร้อย ปรับเป็นหน้าจอเก้าสิบเฮิรตซ์ครับเนี่ย สวยนะพี่น้อง ไทซี่ก็มีลำโพง อันนี้ลำโพงอยู่ด้านบน แล้วก็ที่เสียบหูฟังเนาะบางอย่างดี ลื่นอยู่นี่ เนี่ย โอเคครับ เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งว่า ของ ของจริง โอ้ย ของปลอมมันเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะให้เบิ่งของปลอมเด้อบาดที่นี่ อ่า ที่ผมสั่งมา เนี่ยคือของปลอม นี่คือของที่บ่ผ่าน กสทชครับตัวนี้ เนี่ย มี serial number คือกัน แต่ว่าไม่มี วันเดือนปีที่ผลิตให้ชัดเจน ครับ เหมือนตัวนี้ เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งใหม่ เนี่ย วันเดือนปีที่ผลิตชัดเจน แล้วก็ แรมร่อมชัดเจนครับ แล้วก็มีด้านหลังก็สิสกรีนมาชัดเจน ตัวนี้ เนี่ยชัดเจน แต่ตัวนี้ serial number ตรงกันครับด้านใน แต่นี่แรมกับร่อมนี่ ถ้าเฮาเข้า Google แล้วไม่ตรงกันครับ เหมือนใส่โปรแกรมหลอกมา ไอ้ เบื้องด้านหลังปึ๊บว่างเปล่า เบื้องด้านหลัง Xiaomi ต่างกันเลยครับพี่น้อง อันนี้ของแท้ ของแท้คือผลิตในโรงงานแล้วก็ ผ่านกสทช รับรองตามกฎหมาย แล้วก็ตัวนี้คือเป็นเครื่องเหมือนจะเป็นเครื่องหิ้ว หิ้วมาไหมครับ หิ้วผ่านศุลกากรมาตัวนี้ แล้วบ่มี ผ่านนะ ด้วยความว่า แรมแปดร่อมสองร้อยห้าสิบหก มันเข้าตาก็เลยสั่ง บ่ฮู้อิหยัง สั่งมา ถามว่างานเป็นจั่งใดงานประกอบเป็นจั่งใด งานประกอบดีครับ เหมือนออกมาจากโรงงานเลยแหละ เนี่ย งานดีงานสวย เนี่ย งานดีงานสวยเลยแหละ เนี่ย เสียหยังฮู้บ่ สายชาร์จครับ สายชาร์จคือของเด็กน้อยนี่ นี่ เห็นบ่น้อ นี่ นี่ สายชาร์จไว้แม่นอันสายชาร์จอันอันละยี่สิบบาทไหมพี่น้อง เป็นอะแดปเตอร์ไหม นี่ไหม อันนี้ก็กล้องแกงนี่สายชาร์จนี่กล้องแกง <laughs> ความสับเผาความ ความโลกความถูกเข้าตา นี่เฮ็ดคือแท้เด้เพิ่นเฮ็ดคือแท้เด้ เฮ็ดคือของแท้แท้เด้ อืม บริษัทอันมาจากอัน Xiaomi คือกันเด้ สองบริษัทนี่ แต่บัดนี้นี่เด้อเดี๋ยวผมจะให้เบิ่ง สายชาร์จตัวนี้ เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งสายชาร์จไอ้ ของแท้ เบิ่งสายชาร์จตัวนี้เด้อพี่น้อง นี่ แท้บ่หั่นจะว่า Xiaomi Technology Thailand Limited ว่าซั่น นี่ อย่างดีกล้องบ่จับ ชัดแจ๋ว นี่ของก๊อป เนี่ย ทั้งที่ออกมาจากบริษัทเดียวกันนี่สองสองรุ่นนี่ อันนี้แยกมาเป็น Poco อันนี้ Redmi แต่ว่า เป็นบริษัท Xiaomi อันนี้ก็ Xiaomi ให้กันครับเปิดเครื่องขึ้นก็เป็น Xiaomi เลย เบิ่ง กินขาด อันนี้แค่ สองพัน กว่าบาท สองพันสองร้อย ที่ผมได้มาเนาะ บวกส่วนลดนิดหน่อย อันนี้ สองพันแปดร้อย แต่ว่าสายชาร์จอัน สองพันสองร้อย นี่กินขาดครับนี่ อันนี้ สองพันแปดร้อย ของหิว ของกอบ แนวอื่นคล้ายๆกันครับเข็มจิ้มซิมคล้ายๆกัน เข็มจิ้มซิม แล้วก็ สาย สายนี่ สายนี่ เนื้องานมันก็ อ่ะ ตัวนี้สิ เข้มกว่านิดนึงนะครับ เข้มกว่าแต่ว่าตัวนี้สิ สีซีดถ้าเบิ่งตาเปล่าเราสิรู้เลยว่า สายนี่ เหมือนสายยี่สิบบาทอยู่ใน ในร้านนั้น พวก ดี ไอ วาย เอ้ยพวกไอ้ ร้าน กิฟต์ช็อปทั่วไปไหมยี่สิบบาทไหม แต่ว่าตัวนี้สายก็สิค่อนข้างแบบ มาตรฐานมาตรฐานกว่าแต่ว่าก็สีคล้ายๆกันแต่ตัวนี้แอบแอบเข้มกว่านะครับเนี่ยสายแถมมา ตัวนี้เป็นสายตัวนี้ โอเคครับฝากเป็นอุทาหรณ์เนาะพี่น้องเนาะ ฝากเป็นอุทาหรณ์ว่า ซื้อมือถือ ให้เช็คก่อนครับว่าร้านนั้นน่ะผ่านบ่ กสทชบ่นี่ นี่ตาคุดนี่เห็นบ่นี่เมืองเกิ่ง นี่ มีอาคารมีอันนั้นนี่มีบริษัทบ่ serial number วันที่การผลิตแรมตรงบ่ ROM ตรงบ่ครับ เพราะว่าถ้าซื้อมาแล้วมันจะเกิดปัญหาคือติดตั้งแอปธนาคารกรุงไทยไม่ได้ แต่แอปธนาคารบัวหลวงได้เด้ ผมก็งงคือกันว่าแอปบัวหลวงได้ แต่ว่าแอปกรุงไทยบ่ได้อ่าโอเคครับหกอายะครับเคสนี่ <laughs> เคสนี่หกอายะเลย มาฝากเตือนพี่น้องแหละว่าการซื้อโทรศัพท์ก็ให้เบิ่งดีๆ มันจะเกิดความผิดพลาดครับ เหมือนผม ราคาอาจจะบ่แพงเนาะ แต่ว่าสำหรับคนบ่มีเงินน่ะ เหมือนผมจั่งซี้มัน มันต้องคิดหลายกว่านี้นะครับ แล้วผมคิดแค่ชั่ววูบแหมอยากได้โทรศัพท์จั่งซี้แหมครับ นี่อันนี้ลื่นดีเดะนี่ เก้าสิบเฮิรตซ์ครับ หนักเลยแหละพี่น้อง ขนาดราคาสองพันสองเองนี่ โอเคครับมื้อนี้ก็ลาพี่น้องไปเพียงแค่นี้ครับ ดี ไอ วาย เดี๋ยวมื้อหน้ามีแนวใดที่น่าสนใจแล้วสิมาเฮ็ดให้เบิ่งครับ คลิปนี้ก็คือเตือนภัยครับ เป็น อี พี ที่สองครับ เตือนภัยว่าการซื้อโทรศัพท์ในแอป Lazada หรือ Shopee ยอมเสียเงินซื้อในสโตร์มันดีกว่าครับ ที่มีสัญญสัญลักษณ์อ่าที่ผมบอกนะครับ ดีกว่าสิไปซื้อร้านแบบ no name เดี๋ยวมันสิเจ็บตัวครับ โอเคครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อครับ สวัสดีครับ